สวัสดีค่ะ หนึ่งค่ะ กับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่หนึ่งจะทำก็คือเรื่องแรงบันดาลใจในชีวิตของคุณตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เออ ช่วงนี้บางคนเราอาจจะรู้สึกว่า เออ เราหมดไฟหรือว่าเราอยากมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ เราจะมาหาแรงบันดาลใจต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยวิธีไหนอะไรยังไง มาลองดูว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับเรากันเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองค่ะ กองที่หนึ่งจะเป็นหิน อันนี้นะคะ หิน zebra jasper นะคะ ต่อมากองที่สองค่ะ จะเป็นหินฟลูออไรด์นะคะ แล้วก็กองที่สามค่ะ จะเป็นหิน copper rutile quartz นะคะ หรือว่าหินไหมนาคนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาดูมาฟังอะค่ะ ลองเลือกไพ่จากหินที่หนึ่งวาง หรืออาจจะเป็นจากกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาของเรามากที่สุดเลยก็ได้ค่ะ งั้นยังให้เวลาในการเลือกไพ่แป๊บหนึ่งเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูคำทำนายแต่ละกองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าใครยังเลือกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พอคลิปไว้ เดี๋ยวหนึ่งจะทำทำสแตมป์ไว้ด้านล่างไว้ให้อีกทีนึงนะคะ ขอหนึ่งเก็บคำทำนายแป๊บหนึ่งโอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หรือว่าหิน zebra jasper นะคะ มาดูกันว่าไพ่ทาโร่มีอะไรที่อยากจะบอกเราบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ Ace of Crystal ค่ะ ต่อไปไพ่ใบที่สองนะคะ Alice in Wonderland ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่สามค่ะ Seeker of Heart นะคะ แล้วก็ใบที่สี่ค่ะ Ten of Heart นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งอะค่ะ ตัวของคุณตอนนี้มันอาจจะแบบมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เช่น อาจจะมีการได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน มีคนเสนอช่องทางการทำธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าเสนองานใหม่ๆ โปรเจกต์งานใหม่ๆมาให้เรา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะนำเราไปสู่แบบเขาเรียกว่าอะไร การสร้างความมั่นคง เออ แล้วก็แบบมันถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วย เพราะว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะนำพาเราไปสู่ทิศทางที่ดีที่มันถูกต้องอ่ะ คือถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันลงตัวที่มันแบบ ที่มันจะมั่นคงมากขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะแบบเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บนึง มีโอกาสพัฒนา เออ ไปในทางที่มันดีที่มันสามารถทำให้ตัวเราอะค่ะ ทำให้เกิดความสำเร็จเกิดเป็นรูปเป็นร่างที่เราแบบสามารถจับต้องได้เงี้ย ซึ่งสิ่ง เนี้ยมันจะสามารถสร้างความมั่นคงในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินต่อไปอ่ะยังอนาคตของเราได้เลย คนที่รอข่าวข่าวในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ มีโอกาสที่อาจจะแบบได้งานหรือว่าได้รับข้อเสนอบางอย่างอย่างที่หนึ่งบอกไปอ่ะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะแบบเป็นไปในทิศทางที่แบบช้าช้าช้าหน่อยอะค่ะ แบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บทันใจ อย่างที่เราแบบ คาดหวังไว้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่ายังไงอะ ข่าวดีหรือว่าแนวโน้มที่ดีอะมันกำลังจะมาหาเราอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งที่มันจะทำให้เรารู้สึกหมดไฟอะมันก็จะเป็นเรื่องของความต้องการและความคาดหวังที่บางครั้งอะมันมันมากเกินไปมากจนตัวของของคุณอะไม่สามารถที่จะการควบคุมได้ การ หาคือเหมือนกับคนกองเนี้ยมันความรู้สึกว่าพอเราทำไปแล้วแต่อะเราเราจะมีความสุขในการทำนะ ตอนแรกเหมือนมีโอกาสมาแล้วก็แฮปปี้แต่พอทำไปสักพักเราแอบมีการแบบ คาดหวังเช่นอยากจะได้เงินที่เยอะขึ้น อยากได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นแล้วบางทีมันมันเป็นความคาดหวังที่มันแบบแทบจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนเราโลภอะเนาะแล้วเราก็อาจจะควบคุมความต้องการเราไม่ได้แล้วพอผลที่ได้มามันก็ได้นะแต่พอได้แล้วมันอาจจะแบบไม่เท่ากับที่เราต้องการอะเราก็แอบแอบรู้สึกแบบเออเราเฟลอะไรอย่างเงี้ยพอเราเฟลมันก็เป็นการแบบเหมือนดับไฟในใจเราลงไปทีละนิดทีละนิดโดยที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวการหาแรงบันดาลใจของเรามันเลยแบบเป็นการที่ว่าเราอาจจะมาจากการที่เราได้ไปพบปะผู้คนในสังคม ไปสังสรรค์กับเพื่อน มาจากความรู้สึกที่มันแบบ อบอุ่นในการได้แบบอยู่กับคนที่เรารักอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวสิ่งที่มันสร้างความสุขใจทางอารมณ์อะพอเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกองที่หนึ่งอะรู้สึกขาดความอุ่นใจขาดความรักความสุขความ ความอะไรที่มันแบบมันเป็นความอิ่มใจอะตัวคุณจะรู้สึกเหนื่อยแล้วแบบมันเหมือนเราไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรให้กับชีวิตหรือว่าสิ่งที่เราเคยแบบคิดว่าเราจะทำสักเท่าไหร่อะค่ะ คำแนะนำหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ The Source ค่ะ ใบที่สองเป็นไพ่ The Thunder นะคะ คือสิ่งที่ทำไอ้คำแนะนำเนี่ยหรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมอ่ะคือให้คุณนะคะอาจจะต้องระวังคนรอบข้างและปัจจัยภายนอกอ่ะเข้ามามีผลต่อการใช้ชีวิตของคุณได้คือคุณเป็นคนเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างเปิดรับพลังงานจากคนรอบข้างได้ง่ายอ่ะดังนั้นน่ะการที่คุณน่ะอาจจะแบบเป็นคนคอยระวังสายตาว่าเอ๊ะคนรอบข้างจะมองยังไงหรือว่าความคิดเห็นของคนอื่นน่ะว่าคนนู้นคนนี้จะคิดว่าเราทำยังไงถ้าพูดอย่างนี้ไปเขาจะชอบไหมถ้าเราทำอย่างนี้ไปคนนั้นจะถูกใจไหมไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะบางครั้งมันทำให้ตัวคุณน่ะไม่สามารถเป็นตัวเองได้อย่างที่ตัวคุณต้องการจริงๆอ่ะมันก็เลยทำให้เราอ่ะฝืนตัวเองอ่ะแล้วพอเราฝืนตัวเองมากเข้ามากเข้าอ่ะเหมือนทำอะไรก็ต้องคอยระวังนู่นนี่นั่นไปหมดจนเราไม่เป็นตัวเองอย่างที่หนึ่งบอกไปอ่ะมันทำให้เราแบบ ค่อยๆเบิร์นเอาค่อยๆทำให้เราหมดไฟในการที่จะแบบใช้ชีวิตไปโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ สารจากองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะเป็นไพ่ Prosperity นะคะ ตัวองค์พ่อค่ะ อยากให้ตัวคุณรู้ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง คุณคือคนที่แบบจะรับผิดชอบในการสร้างรากฐานความสำเร็จเป็นของตัวเองได้ดีที่สุดอะ แล้วก็บางครั้งอะไอ้ความอุดมสมบูรณ์ที่เราคิดไว้อะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก เป็นเรื่องของเงินทอง เป็นเรื่องของความมั่นคงทางเรื่องแบบที่มันแบบเป็นรูปธรรมจับต้องได้เพียงอย่างเดียวอะค่ะ แต่ว่าอยากให้คุณมามองโฟกัสในเรื่องของความสุขใจทัศนคติในการมองสิ่งต่างๆด้วยอ่ะ คือคุณเป็นคนที่มีทักษะที่ดีในเรื่องการสื่อสารนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะ ไม่ว่า คือบางคนอาจจะแบบเป็นทางด้านสื่อสารทางด้านการพูด สื่อสารด้านการเขียน การวาดรูป การแสดงความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะอาจจะแบบได้หลายทักษะเลยก็ได้อ่ะ คือท่านก็เลยอยากบอกว่าเมื่อคุณไหนรู้สึกว่าเออคุณขาดแรงบันดาลใจและอยากได้แรงบันดาลใจอะค่ะ อยากให้คุณลองลงมือเขียนสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตออกมาอย่างละเอียดอะ แล้วก็จินตนาการให้เห็นภาพในสิ่งที่คุณต้องการให้มันแบบเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดเหมือนกับว่าเฮ้ยตัวเราอะได้มันมาแล้วอะมันก็คล้ายๆกฎแรงดึงดูดอะเนาะ แต่แบบเหมือนกับว่าเออเราเรามีมันแล้วนะเราได้มันมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆลงมือทำตามขั้นตอน ต่างๆอ่ะเพื่อเพื่อที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายนั้นอ่ะแล้วตัวคุณจะสามารถพาตัวเองไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็สารจากไพ่ก็น่าจะมีเป็นประมาณเท่านี้ค่ะก็หนึ่งขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสำหรับคนเลือกกองที่หนึ่งเลยนะคะ อืมขอให้มีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ ขอให้เป็นปีที่ดีเป็นเดือนที่ดีที่จิตใจเราเบิกบานแล้วก็มีแรงมีพลังสู้กับสิ่งต่างที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายคนที่เลือกกองที่สองต่อเลยเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็คือหินฟลูออไรด์นะคะ เราก็เลือกกองนี้เอ้ยติดตกเลย <laughs> เราก็เลือกหินกองนี้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไรบ้างในเรื่องแรงบันดาลใจ ในการใช้ชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะไพ่ทาโร่ใบแรกค่ะ Four of Wands ค่ะ ใบที่สองนะคะเป็น Two of Wands ค่ะ ใบที่สาม The Big Black Wolf ค่ะ ใบที่สี่เป็น Three of Crystal นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองอะค่ะตัวคุณตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องราวของความสำเร็จความสมบูรณ์หรือว่าการได้เห็นผลลัพธ์หรือว่าผลงานจากการที่เราได้ลงมือลงลงแรงทำมาได้สักระยะระยะหนึ่งระยะแบบหนึ่งนานๆเลยก็ได้อะแต่ไม่ใช่แบบระยะแป๊บๆอะค่ะเช่นแบบบางคนที่แบบมีการได้แบบลงมือจับธุรกิจเล็กๆหรือขนาดกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มได้แบบเห็นกำไร เริ่มเห็นแบบผลลัพธ์เริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหมุนเงินทันแล้วก็มีเงินเก็บเงินเหลือพอที่จะแบบเราเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคงก้าวหน้าได้ระดับหนึ่งหรือว่าบางคนแบบเริ่มมีเงินที่พร้อมจะขยับขยายตัวออกไปที่อีกในอนาคตอะค่ะตัวคุณก็เริ่มมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะการการมองการมองถึงอนาคตเพื่อที่แบบจะวางรากฐานสร้างรากฐานสร้าง connection ต่างๆเพื่อที่มันจะทำให้ตัวคุณสามารถต่อยอดความรู้ความสามารถที่เรามีอะค่ะไปกับงานที่ คือคนที่เลือกกองที่สองมันจะมีการทำงานของคุณอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างมีความเฉพาะทางหรือว่าต้องใช้ทักษะความชำนาญ ในแบบใน field ที่มันมีความเฉพาะอ่ะอืม แล้วก็คุณจะได้รับการยอมรับและเป็นที่รู้จักที่มีชื่อเสียงมากกว่าเดิมด้วยนะคะจะมีคนนำโอกาสนำงานนำเงินมาให้ ในช่วงนี้ด้วยล่ะค่ะว้าวดีจังเลย <laughs> สิ่งที่ทำให้คุณหมดไฟอะค่ะมันจะเป็นเรื่องของการยึดติด การตกเป็นทาสของอะไรสักอย่างที่คุณเหมือนแบบไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้หรือว่าควบคุมตัวเองได้ เช่นแบบยังไงอะบางคนอาจจะแบบติดละครติดเพื่อนติดเที่ยว ติดโซเชียลติดการสะสมวัตถุสิ่งของอะไรอย่างต่างที่มันเป็นเรื่องของความอยากได้อยากมีที่มันแบบอยากมีอีกอยากมีเยอะๆอยากมีมากเกินความพอดีอะค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ตัวเราอะหมดไฟโดยที่เราไม่รู้ตัวเฮ้ยแต่เราเป็นนะไม่รู้คนอื่นเป็นไหมอันนี้แบบขอแอบนอกเรื่องนิดนึงคือมันจะมีช่วงนึงที่หนึ่งอะแอบติดติดติดซีรีส์เกาหลี <laughs> แล้วหนึ่งก็แบบล่องลอยมากอะคือทั้งที่ตัวเองช่วงนั้นก็แบบ passion passion ตัวเองก็มีอยู่ดีๆนะแต่แบบหลังจากที่จมไปกับซีรีส์เกาหลีก็ ก็ดับไปเลยอะเหมือนหมดแรงกับการ <laughs> การดูหนัง ซึ่งปกติคนไม่ค่อยได้ดูอะไรนานๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเฮ้ยเรา burn out จากการดูซีรีส์ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบคนอื่นๆแบบถ้ามีใครเป็นคนที่เลือกกองที่สองอ่ะมีใครที่เป็นประเภทอะไรเงี้ยเออแชร์กับหนึ่งได้นะหนึ่งจะได้รู้ว่าเออแบบ ว่าเป็นมันคล้ายๆกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาต่อของเรา เขาก็เลยบอกว่าการหาแรงบันดาลใจของคนที่กองที่สองอ่ะมันจะมาจากการที่คุณนะคะได้มีการแบบลงมือลงแรงสร้างอะไรสักอย่างให้มันแบบเกิดขึ้นมาคือเมื่อไหร่ที่แบบคนกองเนี้ยคิดอ่ะมันจะแบบคิดนู่นคิดนี่คิดคิดเยอะอ่ะคิดโปรเจกต์ต่างๆในหัวมากมายคือ passion มันแรงแล้วความคิดในหัวมันวน แต่ว่าพอมันไม่มี action นะคะมันก็ทำให้เราเกิดความภาวะพวังเกิดความลังเลแล้วมันก็ทำให้เราไม่กล้าเดินออกมามันอยู่แต่ในความคิดของเราค่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณอ่ะเหมือนปัดความคิดความกังวลความแบบ อะไรทั้งหลายแหล่ที่มันแบบ ความสับสนนะนะแล้วก็อ่ะช่างมันผลจะเป็นไงไม่รู้อ่ะแล้วก็แค่ลงมือทำอ่ะจะดูอีกมันไปอะไรอย่างเงี้ย คุณอ่ะจะค่อยๆเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวแล้วแบบพอรู้ตัวอีกทีอ่ะเอ้า ผลงานที่เราตอนแรกยังงงๆเลยว่าเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าจะสำเร็จไหมอ่ะมันก็สำเร็จเสร็จเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วอะค่ะคนกองที่สองมันแบบมักจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราเป็นแบบนี้จริงๆนะแต่แบบคนอื่นถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงแบบแชร์กับเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมเนาะ The Libra นะคะ แล้วก็ไพ่ The Windy ค่ะ คำแนะนำหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมอ่ะมันเป็นเรื่องของการโฟกัส คืออยากให้คนกองเนี้ยโฟกัสที่แบบกระบวนการ process progress อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน feel แบบว่า ถ้าคุณแบบว่าโฟกัสกับช่วงที่คุณกำลังเดินน่ะ on the way อ่ะมันจะช่วยทำให้คุณอ่ะมีไฟที่จะทำงานที่จะแบบใช้ชีวิตมากกว่าการที่คุณคอยมานึกถึงแต่ผลลัพธ์ทึกถึงปลายทางอ่ะว่าแบบเฮ้ยแบบต้องสำเร็จไหมมันจะต้องแบบได้ A ไหมต้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คนกองเนี้ยใช้ใช้ชีวิตไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับว่าพอช่วงที่แบบมี passion ก็ลุยลุยลุยงานจนแบบร่างกายอาจจะแบบไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะเพราะช่วงชิลก็ชิลชิลชิลจนแบบงานมันก็เอื่อยเฉอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบไพ่ก็เลยว่าเออแบบอย่าลืมที่จะใช้ชีวิตมันสมดุลนะเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มที่จะแบบไม่มีการ balance ในการใช้ชีวิตอะค่ะ มันจะทำให้เราเกิดการ burnout ขึ้นมาได้เฉยๆเลยจริงๆนะอืม เดี๋ยวเรามาดูสารจากองค์พ่อพระพิฆเนศกันนะคะ เป็นไพ่ guidance เนาะ องค์พ่อเนี่ยอยากให้คนที่เลือกกองที่สองรู้ว่าเออตัวคุณนะคะจะมีการเรียนรู้ มีการสื่อสารกับกับจิตภายในของคุณนะคะ เพื่อแบบที่จะแบบค้นพบเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่แท้จริงของตัวของคุณเองอะ จริงๆคนที่เลือกกองเนี้ยหนึ่งมองว่าตัวคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีพลังงานที่ดีอะที่ดูแลที่ล้อมรอบ นำทางคุณอยู่อะเหมือนเวลาที่คุณหลงทางหรือคุณอะไรเงี้ยแล้วคุณแบบ ทำสมาธิหรือว่าอาจจะแบบร้องขอหรือว่าขอคำตอบอะจากไกด์แดนหรืออะไรเงี้ยคุณมักจะสามารถรับสารได้อะ ไม่ว่าจะแบบอะขอเป็นการเห็นทรายเห็นสัญลักษณ์หรือว่าแบบอยู่ๆก็แบบมีลางสังหรณ์แวบขึ้นมาหรือบางคนอาจจะได้สารเป็นความฝันเนาะเห็นเป็นภาพเป็นสัตว์หรือตัวเลขต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะแบบเลขซ้ำหรือว่าเลขที่เราขอว่าเออถ้าเราแบบสิ่งที่เราคิดถูกไหมขอให้เห็นเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยลองลองลองอธิษฐานดูก็ได้นะคนนี้เลือกกองเนี้ยเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่ เวลาเรามีปัญหาพวกนี้แล้วเรา เราเราขอเรื่องตัวเลขแล้วหรือว่าขอแบบสัญลักษณ์บางอย่างแล้วเรามักจะเห็นจริงๆอันนี้คือคำตอบที่เรามักจะได้จากไกด์แดนของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นคนที่เลือกกองเนี้ยลองลองทำดูก็ได้ค่ะว่า ว่าแบบเพราะบางทีอะคำตอบอะอาจจะผ่านมาจากทรายหรือสัญลักษณ์เหล่านี้ได้เขาบอกซึ่งท่านก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณนะคะดังนั้นน่ะอยากให้คนที่เลือกกองที่สองอะฝึกฝน ฝึกฝนแบบญาณหยั่งรู้พวก intuition ของคุณอะเพราะว่าตัวคุณอะมีแบบมีเซนส์ที่ดีอะ ถ้าแบบคุณฝึกให้มันมีพลังมากพอคุณจะสามารถแบบติดต่อสื่อสารอะกับตัวตนข้างในอะหรือว่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ดูแลคุณได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการแรงบันดาลใจอะคุณอาจจะแบบลองจดบันทึกความฝันหรือว่าสิ่งที่คุณเห็นสัญลักษณ์ข้อความต่างๆลงในสมุดบันทึกอะค่ะแล้วคุณอะพอลองมาอ่านมาทบทวนมามาดูว่าเออวันนี้เราเห็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีสารหรือข้อความอย่างบางอย่างอะที่มันเป็นคำตอบของคุณได้อะค่ะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของทุกๆคนมีไฟและก็มีแรงบันดาลใจที่ดีที่ในการที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขและมีความเบิกบานกันทุกๆคนเลยนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่สามกันเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็คือหิน copper rutile หรือว่าหินไหมนาคเนาะ อืม ใบแรกนะคะ ไพ่ทาโร่ เป็นหวัดนิดหน่อย อ๋อ โอเคค่ะ มา Six of Crystal นะคะ ใบที่สองเป็น Eight of Hearts ค่ะ แล้วก็ใบที่สามเป็น Five of Crystal นะคะ ใบที่สี่เป็น Child of Wands ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ตัวคุณตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องของการ ที่ต้องใช้จ่ายหรือว่าการ ใช้ให้ความช่วยเหลือคนอื่น การทำงานเพื่อสังคม การคอยดูแล support คนรอบข้าง มันเป็นเหมือนเป็นการยื่นมือไปแบบคอยดูแลคอยให้อ่ะ ให้ให้ ให้ คือมันเป็นได้ทั้งแบบให้เป็นตัวเงินหรือว่าให้เป็นแรงแรงเราก็ได้เลยนะคะ ที่หนึ่งมองเห็นอะการงานเนี่ยสำหรับคนกองนี้มันก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าตัวคุณนะอาจจะมีการเสียเปรียบคนอื่น เช่นเหมือนกับว่า คุณเองอ่ะอาจจะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าคนอื่นในในที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมีตำแหน่งหน้าที่เดียวกัน หรือว่าเราอยู่ในทีมเดียวกันอะแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบคอยดูคอยดูงานคอยแบบ โฟ โฟกัสหรือว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะดูภาพรวมเหมือนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอะ ในมากกว่าทำงานหนักมากกว่ามากกว่าคนอื่นๆในทีมอะเนาะก็ซึ่งตรงนี้อยากให้คุณระวังอะในเรื่องการที่เรามองว่าเฮ้ยเราเสียสละอันพวกนี้เราก็คือทำที่เราแบบทำเพื่อคนอื่นหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เรามองว่ามันเป็นการทำเพื่อส่วนรวมนะเป็นทำเพื่อทำเพื่อทีมอะไรเงี้ยมันจะนำผลดีมาให้บริษัทนำผลดีมาให้กับ กับตัวเราในภายหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เราทำอ่ะเราทำเพื่อสร้างความมั่นคงทางใจให้กับตัวเราเองอ่ะไพ่ก็เลยบอกว่าเออ มันเหมือนกับเราแอบมีการยึดติดอะค่ะซึ่งการยึดติดเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นการยึดติดกับสิ่งใดก็ตามอะ ไม่ว่าเราจะยึดติดกับการงานกับ ความสัมพันธ์กับผู้คนกับทรัพย์สินหรือสภาพแวดล้อมภายนอกอะสิ่งเหล่านี้มันไม่อาจทำให้ตัวของคุณนะคะเติบโตหรือก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยตัวคุณเองอะคนที่จะช่วยตัวของเราได้ดีสุดมันก็คือตัวเองอะเพราะฉะนั้นอะ พยายามอย่ายอมลดค่าตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นอะเขาไม่ยอมรับตัวเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่มันจะทำให้ตัวของคนที่เลือกกองที่สามหมดไฟได้ได้ง่ายมันคือเรื่องความเบื่อหน่าย ความรู้สึกอิ่มตัวกับภาวะเดิมๆอ่ะจนมันเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราค่อยๆหมดความกระตือรือร้น เรารู้สึกผิดหวังในตัวเอง เราเริ่มแบบเหมือนอยากจะยอมแพ้ในสิ่งที่เราทำจนเราแบบเออเราอยากจะทิ้งสิ่งต่างๆแล้วไปเริ่มใหม่เพื่อแบบเราจะได้สร้างไฟขึ้นมาใหม่ให้ตัวเองอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย การหาแรงบันดาลใจของคุณในกองที่คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยมันจะมาจากการที่คุณเนี่ย พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องราวใหม่ๆเป็นของใหม่อะที่มันสร้างความสุขความสนุกความเบิกบานใจความตื่นเต้นความเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยการได้แบบเราได้ไปเจอผู้คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้รู้สึกว่าเออเราเราแบบมีประกายในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ส่วน คำแนะนำเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Return ค่ะใบที่สองเป็น The Loop นะคะ คำแนะนำหรือสิ่งที่ไพ่อยากบอกเพิ่มเติมอ่ะก็คือสำหรับคนที่เลือกกองที่สามอ่ะไม่ว่าที่ผ่านมาตัวคุณจะอาจจะแบบเจอกับสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออสิ่งที่คุณทำมันผิดพลาดอ่ะมันล้มเหลวอ่ะทุกอย่างมันอาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่ใจตัวเราต้องการเท่าไหร่อ่ะถึงแม้ว่าเราจะพยายามมันมากแค่ไหนอ่ะมันก็ยังเห็นผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่อยากให้ตัวคุณอ่ะอย่ายอมแพ้ค่ะแบบเหมือนกับว่าเอออดทนอีกนิดนึงอ่ะอย่าไปยอมอย่าเพิ่งแบบ give up กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะอย่ายอมแพ้ไปกับความคิดคำพูดของคนรอบข้างอ่ะคุณจะมีโอกาสดีๆที่มันกำลังก็จะเข้ามาค่ะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ ที่ที่นำสิ่งดีๆเข้ามาให้ในไม่ช้านี้ขอเพียงแบบคุณเปิดใจเปิดตาแล้วก็อ้าแขนรับกับความท้าทายต่างๆที่มันเข้ามาหาช่วงนี้ถ้ามีเรื่องอะไรที่มันรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบมีความตื่นเต้นมีความแบบรู้สึกว่าเรารู้สึกเฮ้ยมันท้าทายดีว่ะ อย่าเพิ่งปฏิเสธมานะคะให้เปิดใจแล้วก็อ้าแขนรับมันลองดูอะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะนำสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงที่พลิกชีวิตเราอะให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันดีขึ้นว่ะ เข้ามาได้ในในแบบใน เข้ามาหาเราได้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูสารจากองค์พ่อกันเนาะ Spiritual Practice นะคะ สำหรับคุณที่คนที่สามเนี่ยองค์พ่ออยากบอกให้คุณรู้ว่า เออบางครั้งการที่ตัวคุณนะคะจมอยู่กับความคิดมากมายอ่ะมันทำให้ตัวคุณอ่ะมันมีแต่ความแบบฟุ้งซ่านอ่ะแล้วก็ มันไม่สามารถโฟกัสกับปัจจุบันและสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของคุณได้จริงๆอ่ะ ท่านก็เลยแบบว่าเออการทำสมาธิอ่ะมันจะช่วยให้คุณเกิดความคิดสร้างสรรค์และเกิดแรงบันดาลใจที่ดีได้นะมันมีหลายวิธีด้วยอ่ะที่ตัวคุณสามารถที่จะสร้างสมาธิได้เนาะอย่างที่เรารู้กันอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสวดมนต์การนั่งสมาธิการภาวนาการวาดรูปการทำโยคะการฝึกไทเก๊กคือการออกกำลังกายหรืออะไรก็ได้แต่ที่เราอยู่คนเดียวแล้วเรามีสมาธิอะค่ะแม้กระทั่งการฟังเสียงพวกเสียงคลื่นเสียงซาวหรือเสียงเพลงที่มันแบบเออสำหรับ concentrate อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งการอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วก็จุดเทียนหอมกำยานมาใช้ให้แบบจิตใจเราผ่อนคลายอะค่ะเพราะเมื่อใดก็ตามที่จิตใจของคุณอะมันผ่อนคลายจากความคิดมากมายทั้งหลายอะที่มันตีกันอีลุงตุงนังไปหมดอะ คุณจะสามารถได้รับสารอะได้รับคำตอบแล้วก็แรงบันดาลใจอะผ่านจากทางความสงบสุขจากการมีสมาธิเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคนที่กองที่สามก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาฟังและติดตามกัน ก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีเป็นเดือนที่ดี แล้วก็มีแรงกับบันดาลใจดีๆ ที่จะทำให้เรามีเรี่ยวแรงที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขและมีความเบิกบานต่อไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาฟังและติดตามกันขอให้เจอเรื่องราวดีๆในช่วงเวลาดีๆกันทุกคนเลยนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ